大家好，今天田兴龙来了。今天老师来教汉语สวัสดีครับ วันนี้เราซื้อก็กลับมาสอนวิชาภาษาจีนแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนหน้านี้ไปแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็จะมาเรียนเราซื้อก็จะทบทวนเนาะเราจะได้บทจบบทที่1นะครับนักเรียน นักเรียนดูนะ เราซื้อบอกแล้วว่าถ้านักเรียน อะไรอ่านภาษาจีนอ่านพินอินได้แล้วนักเรียนไม่จำเป็นต้องจดภาษาไทยลงไปนะแล้วก็นักเรียนก็จดแค่คำแปลแล้วก็เราซื้อสั่งงานไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหลายคนอ่ะยังไม่ส่งการบ้านเราซื้อเลยไม่อ่านมาให้เราซื้อฟังเลยก็ไม่เราซื้อก็ไม่รู้จะเอาคะแนนที่ไหนให้นักเรียนนะแล้วยิ่ง พอผ่านไปนานๆเนี่ยคะแนนก็จะเหลือเนาะ งานมันก็จะเยอะแล้วนักเรียนก็จะทำไม่ทันนะต้นชั่วโมงต้นคลิปเราซื้อขอฝากไว้เรื่องงานนะนักเรียนพยายามตามงานนะครับนี่นะครับหลายคนถามว่าเราซื้อตรวจงานจริงไหมนี่นะครับนี่คือส่วนของห้องหนึ่งนะนักเรียนดูเลขที่ไหนยังไม่ส่งอะไรจัดการให้เรียบร้อยนะครับผมวันเนี้ยครั้งนี้มันก็จะเป็นช่องที่3ใช่ไหมถ้านักเรียนไม่ทำนะครับแล้วเราซื้อจะเอาคะแนนให้จากไหนให้นักเรียนนะฝากไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวท้ายเทอมแล้วมันก็จะเยอะไงก็ฝากไว้นะครับ ต่อไปนักเรียนดูนะครับเรามาเรียนกันเลยดีกว่าเพื่อครั้งนี้เผื่อนักเรียนจะตามทำงานส่งเราซื้อนะ เราซื้อจะบอกเราซื้อจะอ่านไปเลยนะครับนักเรียนดูที่พินอินนะ วอเตออีเทียน วอเตออีเทียน ในหนึ่งวันของฉันวอแปลว่าฉันเนาะเทียนแปลว่าวันวอเตออีเทียนในหนึ่งวันของฉันมีกิจกรรมอะไรมั่งเราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้วฉี่ฉวง ฉี่ฉวงแปลว่าตื่นนอน ซัวหยา ซัวหยา ซัวหยาแปรงฟัน สีเหลี่ยน สีเหลี่ยน ล้างหน้า ซั่งเสีย ซั่งเสียไปโรงเรียน ฟั่งเสีย ฟั่งเสีย เลิกเรียน สีเจ้า สีเจ้า อาบน้ำ ซุยเจี้ยว ซุยเจี้ยว เข้านอนอีกครั้งนะวอเตออีเทียนในหนึ่งวันของฉัน ฉี่ฉวง ฉี่ฉวงตื่นนอน ซัวหยา ซัวหยาแปรงฟัน สีเหลี่ยน สีเหลี่ยน ล้างหน้า ซั่งเสีย ซั่งเสีย เข้าไปโรงเรียน ฟั่งเสีย ฟั่งเสีย เลิกเรียน สีเจ้า สีเจ้า อาบน้ำ ซุยเจี้ยว ซุยเจี้ยว นอนหลับ หน้านี้เรียนไปแล้วนะคือก็จะไปเลยนะ你早上几点起床นักเรียนดูที่ประโยคดูพินอินนะ你早上几点起床เธอ ตื่นกี่โมง我早上6点起床我早上6点起床ฉันน่ะตื่นนอนตอน6โมงภาพที่2คุยกัน你几点吃早饭你几点吃早饭เธอกินข้าวเช้าตอนกี่โมงเด็กก็เลยตอบไปว่า我七点吃早饭我七点吃早饭ฉันน่ะกินอาหารเช้าตอน7โมง你几点ภาพที่3นะ你几点上学你几点上学เธอไปโรงเรียนตอนกี่โมง เด็กก็เลยตอบว่า我早上7点半上学我早上7点半上学ผมอะไปโรงเรียนตอนเช้าตอน 7:30 อันนี้คือส่วนที่เราเรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว การบ้านสัปดาห์ที่แล้วเราซื้อบอกว่าให้นักเรียนอ่านประโยค3ประโยค3ภาพนี้ใช่ไหม บางคนก็อ่านมาบางคนก็ไม่อ่าน ถ้าไม่อ่านก็ไม่มีคะแนนครูก็ไม่รู้จะตามงานไงให้นักเรียนนะครับ ดูเนาะภาพแรกเป็นเด็ก2คนกำลังเตะฟุตบอล คนหนึงก็เลยถามอีกคนหนึงก็เลยตอบ เด็กคนแรกเป็นคนถามว่าหลายคนอ่านมาถูกต้องนะครับ你几点吃午饭你几点吃午饭 ทั้งเรียนอ่านถูกเนาะ อู่ฟั่นแปลว่าอาหารกลางวันครับ ชื่ออู่ฟั่นแปลว่ากินอาหารกลางวัน มีประโยคคำถามแสดงว่าเด็กคนนี้นะ นักเรียนตอบไปได้เลยนะ เขียนคำแปลไปได้นะ เธอกินอาหารตอนกลางวันน่ะตอนกี่โมง你几点吃午饭เธอกินอาหารตอนกลางวันตอนกี่โมง คนนี้ก็เลยตอบไปว่า หลายคนตอบอ่านได้ดีมากเลยนะครับ我十二点二十分吃午饭我十二点二十分吃午饭我十二点二十分吃午饭นักเรียนดูเนี่ยคือคำตอบของเด็กคนนี้ก็คือ คนนี้ก็เลยตอบไปว่า ฉันน่ะกินอาหารตอนเที่ยงตอน เที่ยงกี่นาที 20 นาที เพราะมีคำว่าเออสือเฟินเห็นไหมโอเคไหมฉันน่ะกินอาหารตอนเที่ยงตอน 12:20 น.อ่านได้ว่า我十二点二十分吃午饭โอเคไหมนักเรียน ต่อไปพ่อกับลูกถามกัน พ่อถามลูกว่า <coughs> นี่จีหลายคนอ่านมาถูกนะนี่จีเตียนฟั่งเสียนี่จีเตียนฟั่งเสียนี่จีเตียนฟั่งเสีย ฟั่งเสียแปลว่าอะไรนักเรียนลองกลับไปดูหน้า7สิ ฟั่งเสียแปลว่าเลิกเรียน แสดงว่าพ่อถามลูกว่าเธอเลิกเรียนตอนกี่โมง นักเรียนดูที่คำตอบนี้นะ ดูนะกี่โมงเนี่ย ลูกก็เลยตอบกลับไปว่า我三点40分上学分แปลว่านาทีนะ我三点40分上学ผมอะเลิกเรียนตอน3โมง四十คือเท่าไหร่40四十分ก็คือ40นาที3โมง40นั่นเองในการเลิกเรียน อ่านได้ว่า我三点40分上学ต่อไปภาพสุดท้ายที่เราซื้อให้อ่านหลายคนอ่านถูกต้อง มีเด็ก2คนกำลังยืนคุยกัน เด็กคนหนึ่งถามว่า你几点吃晚饭你几点吃晚饭ถ้านักเรียนสังเกตจะเห็นว่าเป็นรูปประโยคเดิมๆเลยเห็นไหมนักเรียน 晚饭น่ะมันแปลว่าอาหารค่ำโอเคไหมนักเรียน แสดงว่านักเรียนรู้แล้วว่าเด็กผู้ชายคนนี้ถามเพื่อนว่าอะไร你几点吃晚饭เธอกินอาหารตอนมืดอะตอนกี่โมง อาหารเย็นนั่นแหละ เด็กคนนี้ก็เลยตอบไปว่ากี่โมงนักเรียนดูที่นาฬิกาโอเคเนาะ เด็กคนนี้ก็เลยตอบไปว่า我六点半吃晚饭我六点半吃晚饭我六点半吃晚饭ผมอะกินอาหารตอนกี่โมง六แปลว่าเท่าไหร่6ก็คืออะไรผมกินอาหารมืดตอน6โมงครับเห็นไหมนักเรียนไม่ยาก เนี่ยคือส่วนของที่เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วส่วนหน้านี้ซื้อก็เอามาแปลตอนนี้นะ ต่อไปนะนักเรียนบทที่1เนี่ยก็จะมีส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนนี้ คือเรื่องของลูกหมีนั่นเองทีนี้เราซื้อจะอ่านเลยนะนักเรียนก่อนที่นักเรียนจะเรียนต่อไปให้นักเรียนหยุดกดเวลานักเรียนอ่านบทความเหล่านี้เป็นภาษาพินอินนะสำหรับนักเรียนเองดูนักเรียนลองอ่านด้วยตัวเองดูนะอ่านว่ายังไงนักเรียนลองอ่านดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราซื้อจะมาอ่านให้ฟังโอเคไหมนักเรียน นักเรียนอ่านว่ายังไงนักเรียนลองอ่านด้วยตัวเองดูก่อนนะแล้วนักเรียนก็ หยุดเวลานักเรียนหยุดเวลาแล้วนักเรียนลองไปอ่านด้วยตัวเองดูก่อนว่าอ่านว่าอะไรโอเคไหม หยุดก่อนปุ๊บกดเลยให้เวลาเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวซื้อจะอ่านให้ฟังดูหัวข้อเรื่องนะในความเป็นจริงเราเรียนไปแล้วเมื่อเทอมที่แล้วนะครับแต่ครั้งนี้เราซื้อขอทบทวนเนาะ อ่านว่าเสี่ยวสงฉือเต้าเลอ เสี่ยวสงฉือเต้าเลอ เสี่ยวสงฉือเต้าเลอ ถ้าเกิดใครอ่านได้ตรงเราซื้อไม่ต้องจดคำอ่านแล้วเพราะนักเรียนอ่านพินอินค่อนข้างใกล้เคียงแล้วแล้วนักเรียนก็ยังนักเรียนพอนักเรียนได้ยินเราซื้อพูดเนี่ยนักเรียนก็จะเข้าใจภาษาจีนในการอ่านพินอินได้ดีขึ้นแน่นอน นักเรียนก็จดแค่คำแปลอย่างเดียวเสี่ยวสงฉือเต้าเลอ เสี่ยวสงฉือเต้าเลอหัวข้อเรื่องก็คือลูกหมีตื่นสายแล้วนั่นเองหรือว่าสายแล้วก็คือไปโรงเรียนสายนั่นเองเสี่ยวสงฉือเต้าเลอนักเรียนจดแค่คำแปลอย่างเดียวเนาะลูกหมีสายแล้ว ต่อไปนักเรียนอ่านแล้วใช่ไหม อ่านว่าเจ้าซั่ง เจ้าซั่ง เจ้าซั่ง แปลว่าตอนเช้า ตอนเช้าคลิปจะได้ไม่นานนะครับนักเรียนกดหยุดเวลาแล้วก็แปลนะแล้วก็เขียนเสร็จนักเรียนก็กลับมาดูนะ ต่อไปตรงนี้นะจากนี้ถึงนี้นะครับ อ่านว่า เสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี้ยวเปี่ยวต้องเปี่ยวนะตัวนี้นะ เสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี่ยวก็คือลูกหมีตื่นนอนแล้วมองที่นาฬิกา นักเรียนแปลได้นะกดหยุดเวลาแล้วแปลนะเสี่ยวถ้านักเรียนอ่านก่อนที่เราสื่อจะให้นักเรียนหยุดเวลานักเรียนอ่านเองเนี่ยใกล้เคียงเราสื่อนักเรียนไม่ต้องจดคำอ่านแล้วเสี่ยวสงฉี่ฉวง อีขั้นเปี่ยว เวลาอ่านเป็นรูปประโยคจะเป็นลักษณะนี้นะเสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี่ยว ลูกหมีตื่นนอนแล้วก็มองที่นาฬิกา ต่อไปตรงนี้นะ5คำนี้นะไอ้4คำนี้นะ อ่านได้ว่า ปาเตี่ยนปั้นเลอ ปาเตี่ยนปั้นเลอแปลว่า 8:30 แล้วโอเคเนาะ ปาเตี่ยนปั้นเลอ 8:30 แล้วต่อไป จากนี่ถึงนี่เลยนะเราคือจะอ่านยาวเลยนะนักเรียนนักเรียนลองอ่านด้วยตัวเองดูก่อนได้นะหยุดเวลาแล้วอ่านเองนะ เราคือจะอ่านว่า ทาจีหมางชวนซั่งเฉิง ซัน ซั่งเฉิงเหอ อะไรวะเดี๋ยวต้วนคู่ชี่เสียเซี่ยว ต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยว ทาจีหมางฉวงซั่ง เฉิงซัน เหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยว ทาจีหมางฉวนซั่งเฉิงซันเหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยวนี่นะยันลูกน้ำนี่นะแปลเป็นไทยก็คือเขาอะก็รีบจีหมางแปลว่ารีบนะหรือว่ารีบยุ่งเลยอะ ใส่เสื้ออะไรมั่งเสื้อเชิ้ตและกางเกง ไปโรงเรียน เขารีบใส่กางเกงและเสื้อเชิ้ตไปโรงเรียน เขารีบใส่ เสื้อเชิ้ตและกางเกงไปโรงเรียนโอเคนะ ก็คือตื่นสายอะพอตื่นสายเสร็จก็รีบเลยรีบใส่เสื้อผ้ารีบใส่เสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็กางเกงไปโรงเรียน เกิดอะไรขึ้นอีก สงมานักเรียนอ่านว่าไงเนี่ยสามตัวนี้นะสงมามาเจี้ยว สงมามาเจี้ยวสงแปลว่าหมีมามาแปลว่าแม่สงมามาก็แม่หมี เจี้ยวก็แปลว่าเรียก สงมามาเจี้ยว เสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่นนักเรียนอ่านตรงกับซื้อมะเสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่น รวมเป็น สงมามาเจี้ยวเสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่นเราเสืออนุญาตแปลเลยนะแปลว่าคุณแม่เรียกลูกหมีให้ทำไมชื่อเจ้าฟั่นกินข้าวเช้า แม่หมีเรียกลูกหมีให้กินข้าวเช้า ประโยคนี้นะ สงมามาเจี้ยวเสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่นแม่หมีเรียกลูกหมีให้กินข้าวเช้า เสี่ยวตรงนี้เลยนะตรงนี้นะ เสี่ยวสงซัวเสี่ยวสงซัว เสี่ยวสงซัวแปลว่าลูกหมีพูดว่าเสี่ยวสงซัวเสี่ยวสงแปลว่าลูกหมีซัวแปลว่าพูดเสี่ยวสงซัวลูกหมีพูดว่า ม่ามา ใครเนี่ยม่ามาคุณแม่ วอฉือเต้าเลอวอฉือเต้าเลอ วอฉือเต้าเลอตรงนี้นะแปลเป็นไทยก็คือผมสายแล้วครับ ผมสายแล้วครับ ปุชื่อเจ้าฟั่นเลอนักเรียนอ่านตามเราซื้อถูกนะปุชื่อเจ้าฟั่นเลอปุชื่อเจ้าฟั่นเลอแปลเป็นไทยก็คือ ไม่กินอาหารเช้าแล้วครับผมสายแล้วเลยไม่กินอาหารเช้าแล้วก็คือจะรีบไปโรงเรียนนั่นเองโอเคนักเรียนไม่ทันตอนไหนนักเรียนก็ย้อนกลับเวลาไปนะ เสี่ยวสงฉือเต้าเลอเสี่ยวสงฉือเต้าเลอลูกหมีสายแล้วเจ้าซั่งตอนเช้าเสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี่ยวเสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี่ยว ลูกหมีตื่นนอนแล้วมองดูที่นาฬิกา ปาเตี่ยนปั้นเลอ ปาเตี่ยนปั้นเลอ 8:30แล้ว ทาจีหมางชวนซั่งเฉิงซันเหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยว ทาจีหมางชวนซั่งเฉิงซันเหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยว เขารีบใส่กางเกงและเสื้อรีบไปโรงเรียนนักเรียนจะแปลอะไรขึ้นก่อนก็ได้ จะเสื้อขึ้นก่อน จะกางเกงขึ้นก่อน ความหมายก็ตรงกัน ม่ามาเจี้ยวสงโทษสงม่ามาเจี้ยว แม่หมีเรียก เสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่น เสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่น เรียกลูกหมีให้กินข้าวเช้า เสี่ยวสงซัว เสี่ยวสงซัว ลูกหมีพูดว่า ม่ามา คุณแม่ หว่อฉือเต้าเลอ หว่อฉือเต้าเลอ ผมสายแล้วครับ ปุ๊ชื่อเจ้าฟั่นเลอ ปุ๊ชื่อเจ้าฟั่นเลอ ไม่ทานข้าวเช้าแล้วครับ โอเคนะ อ่ะ นักเรียน ถ้านักเรียนอ่านจนคล่องนะ ภาษาจีนเนี่ยมันแปลกอย่างหนึ่ง ถ้านักเรียนอ่านคล่องนักเรียนจะพัฒนาการอ่านได้ไปอีกระดับหนึ่ง นักเรียนดูครูนะ เราซื้อจะฝึกเฉพาะท่อนแถวแรกแถวเดียวนะ เอาอย่างนี้นะ เป็นเจ้าซั่งเสี่ยวโสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี้ยว ปาเตี่ยนปั้นเลอ เราซื้อฝึกอย่างนี้นะ เจ้าซั่งเสี่ยวโสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี้ยว ปาเตี่ยนปั้นเลอ เรารู้ความหมายแล้วว่า ตอนเช้าลูกหมีตื่นเช้าตื่นมาแล้วก็รีบดูนาฬิกา หุย 8:30แล้ว ดูนะ เจ้าซั่งเสี่ยวโสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี้ยว ปาเตี่ยนปั้นเลอ ทีนี้เราซื้อดูใช่ไหม เราซื้อฝึกจนสามารถกระทั่งไม่ต้องดูก็ได้แล้วซื้อก็อ่าน นี่ เราซื้อปิดหนังสือไปแล้วนะ ดูเราซื้อนะว่าดูว่าเราซื้อท่องถูกไหม นักเรียนเปิดหนังสือดูนะ ดูว่าเราซื้อท่องถูกหรือเปล่า เสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี้ยว ปาเตี่ยนปั้นเลอ เราซื้อถูกไหม อ้าว ผิด เราซื้อไม่ได้ท่องเจ้าซั่ง งั้นซื้อท่องใหม่ เจ้าซั่งเสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี้ยว ปาเตี่ยนปั้นเลอ นักเรียนดูสิ เราซื้อท่องถูกไหม ถูก เห็นไหม เห็นนะ เราซื้อเพิ่มความยากขึ้นไปอีก ทาจีหมางชวนซั่งเฉิงซันเหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยว โอ้โห เป็นไงประโยคนี้ยาวด้วย ทาจีหมางชวนซั่งเฉิงซันเหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยว เราซื้อฝึกจากช้าๆ ทาจีหมางชวนซั่งเฉิงซันเหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยว เราซื้อลองปิดดูสิ ท่องแค่ประโยคนั้นประโยคเดียว ทาจีหมางชวนซั่งเฉิงซันเหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยว ถูกนี่ซื้อเปิดมาถูกงั้นเราซื้อลองท่องตั้งแต่ต้นนะจ้างแต่เจ้าซั่ง ดู เจ้าซั่งเสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี้ยวปาเตี่ยนปั้นเลอนักเรียนดูที่ครูพูดถูกไหมทาจีหมางชวนซั่งเฉิงซันเหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยวเอาใหม่นะเจ้าซั่งเสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี้ยวปาเตี่ยนปั้นเลอทาจีหมางชวนซั่งเฉิงซันเหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยว เห็นไหมถ้าเราฝึกจนชำนาญนะเราสามารถ ท่องโดยที่เราไม่ต้องดูเลยเนี่ยนักเรียนฝึกอีกสักประโยคนึง มาส่งมามาเจี้ยวส่งมามาเจี้ยวส่งมามาเจี้ยวโอเคส่งมามาเจี้ยวงี้เราซื้อเริ่มต้นแต่ต้นเลยนะดูดิเราซื้อท่องถูกไหมนักเรียน เจ้าซั่งเสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี้ยวปาเตี่ยนปั้นเลอทาจีหมางชวนซั่งเฉิงซันเหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยว สงมามาเจี้ยว เห็นไหมถูกไหมถูก เนี่ยเราก็ฝึกอย่างเงี้ยไปทั้งจบบรรทัดเลยต่อเราซื้อต่อก็ได้เสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่นเสี่ยวสงซัวซื้อเอางี้เลยนะซื้อชำนาญและเสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่นเสี่ยวสงซัวเสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่นเสี่ยวสงซัว เสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่นเสี่ยวสงซัวสงมามาเจี้ยวเสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่นเสี่ยวสงซัวโอเค ซื้อท่องนะนักเรียนดูในหนังสือนะว่าซื้อท่องถูกหรือผิด แต่ต้นเลยนะเจ้าสร้างเสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี้ยวปาเตี่ยนปั้นเลอทาจีหมางชวนสร้างเฉิงซันเหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยว สงมามาเจี้ยวเสี่ยวสงฉี่ สงมามาเจี้ยวเสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่นเสี่ยวสงซัวเห็นไหมเห็นไหมเราซื้อท้องถูกนะมามาวอฉือเต้าเลอเห็นไหม มามาวอฉือเต้าเลอปู้ชื่อเจ้าฟันเลอ เราซื้อท่องได้เนี่ยถ้าเราฝึกจนชำนาญนะนักเรียนเราสามารถท่องภาษาจีนเนี่ยเราอยากท่องที่ไหนก็ท่องได้เราไปเดินตลาดนัดอยากจะท่องเราก็ท่องได้โอเคไหม เสี่ยวสง เจ้าสร้างเสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี้ยวนี่เป็นไงยิ่งฝึกช้าๆยิ่งเร็วด้วยเจ้าสร้างเสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี้ยวปาเตี่ยนปั้นเลอทาจีหมางชวนสร้างเฉิงซันเหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยว อะไรสงมามาเจี้ยวเสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่นเสี่ยวสงซัว 我迟到了不是早饭了ก็ได้เนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้เนอะเนี่ยนักเรียน โอเคนะ เราซื้อบอกไว้ให้รู้ไว้ว่าภาษาจีนเนี่ยถ้าเราฝึกระดับหนึ่งเราสามารถท่องมันเป็นเนื้อเรื่องได้เลยนะ อันเนี้ยเราซื้อก็ทำให้ไว้ให้ดูนะ แต่นักเรียนยังไม่จำเป็นก็ได้ไม่มีเวลาว่างๆค่อยทำก็ได้นักเรียน ไม่มีอะไรมากมันจะเพิ่มทักษะความสามารถพิเศษของนักเรียน ตอนนี้นักเรียนอยู่ป .5 ถ้านักเรียนฝึกวันนี้ตั้งแต่ป .5 นะ พอไปขึ้นม .1 อ่ะนักเรียนสามารถเอาความทักษะแบบนี้ในการท่องภาษาจีนเนี่ยเอาไป สมัครสอบม .1 ที่โรงเรียนอื่นได้แบบสบายๆเลยนะนักเรียน เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคน แต่ถ้าเรามีทักษะแบบนี้ เราก็จะมีคะแนนที่ดีกว่าคนอื่นเขาไงก็ฝากไว้ในการเรื่องของเพิ่มทักษะความสามารถพิเศษนะครับ นักเรียน การบ้านวันนี้ในเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราซื้อสั่งการการอ่านไม่มีใครทำงั้นอาทิตย์นี้เราซื้อจะให้นักเรียนเขียนนะ เขียนเฉพาะตัวสีดำพร้อมคำแปลนะนักเรียน เขียนตัวสีดำพร้อมคำแปลหัวข้อเรื่องด้วยนะนักเรียน เขียนเนี่ยตัวหนังสือภาษาจีนหลาย ไม่พินอินสีแดงไม่ต้องเขียนมานะนักเรียน เขียนตัวหนังสือสีดำมานะ แล้วก็เขียนคำแปลด้วยว่าแต่ละบรรทัดแต่ละบรรทัดแต่ละประโยคมันแปลว่าอะไรนะนักเรียน ลงใส่สมุดแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ครูดู เขียนชื่อนามสกุลด้วยนะครับ แล้วก็โพสต์ลงใต้คอมเมนต์นะครับนักเรียน งานมีแค่นี้เอง ในเมื่อนักเรียนไม่อ่านกันงานนักเรียนก็เขียนมาให้เราซื้อนะครับ เนี่ยส่วนของตรงนี้นะครับ นักเรียนก็เขียนมาพร้อมคำแปลนะ เอาตัวสีดำนะครับ หรือว่าอันนี้ไม่บังคับนะ ใครจะอ่านหรือใครจะท่องก็ได้ โอ้ยเห็นคุณครูท่องแล้วอยากท่องบ้าง ก็ฝึกมานะครับ แล้วก็ ทำมาให้ครูดู ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นความสามารถพิเศษสำหรับนักเรียนเองนะครับ ไงก็ฝากไว้เนอะไม่มีเราออกกำลังกาย คนที่แข็งแรงก็คือเรานะ เหมือนกันเรายิ่งฝึกคนที่ได้ก็คือเรานะครับ ยังไงก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ วันนี้มีข้อสงสัยก็ถามมาซื้อนะ วันนี้มีเพียงแค่นี้ครับ 再见。